ตอนนี้ ที่สวนรถไฟฝนเริ่มตกแล้วครับ เราก็เลยต้องพักกองกัน
สักครู่สักครู่
พักกองกันสักครู่ให้ ตากล้องได้มาคิด ท่า
มหัศจรรย์ครับ
ว่า ถ่ายยังไงถึงจะสวย ครับน้องหมิวนางแบบเราก็ นั่งเล่นอยู่กับลูกสาว
สาวใครครับสาวใคร
น้องแสนแก้ว กำลังหัดเป็นตากล้อง อุปกรณ์เตรียมมาเพียบแต่ดันมาเจอฝนโอ้ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ฝนตกรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยมัน
เย็นครับเย็น
เย็นใช่ไหมโอ้โห
เย็นครับ
เรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเปียกครับ
เดี๋ยวเปียกครับ
ใกล้จะเปียกแล้วครับ
ก็เลยต้องมานั่งรอให้ฝนหยุด นะครับถ้าฝนไม่หยุดก็คงถ่ายท่ามกลางสายฝน
อ่า
นางแบบของเราบอกว่า
เรามีร่มนะครับ
สู้ตายค่ะ รอสักครู่นะครับรอให้ฝนหยุดก่อน ทุกอย่าง
มีเขาที่ข้อก็เจ๋งเลยนะ ออสตา